สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบพ้อกันมื้อนี้แดดจะมาแฮงคักแท้พี่น้อง พบพ้อกันวันพระเนาะค่ะในวันที่หกจ้ะ แดดฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องค่ะเบิ่งดอกไม้งามบ่ ดอกไม้อยู่หน้าบ้านจ้ะพุ่นน่ะ เป็นเส้นเป็นสายอยู่พี่น้อง แต่ว่าทำความสะอาดยากยากจ้ะ กวาดเนาะค่ะใบไม้มันโลนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ลมลมแฮงค่ะ ลมกูมือกูมือค่ะสามสี่มือมานี่ลมแฮงแต่ว่าฝนบ่ตกเด้อจ้ะ บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนคือฝนสิตกก็ว่าเฮา ฮ้อนเอาเฮ็ดก็บ่รู้จ้า พ่อๆกันคลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขจากลุงส่งเนาะค่ะ มาฝากมาตอน เนาะค่ะ กะย้ำคือเก่าเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะทั้งลุงส่งเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาฝากมาตอนเนาะมีเขามีหลุดค่ะงวดว่างหันก็หลุด แต่บ่เป็นหยังค่ะสู่ต่อ ก็ขอความกรุณาเนาะค่ะ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดบ่มักก็ขอกรุณาเลื่อนผ่านเด้อค่ะ ทางเซียนเพิ่นได้ยินแล้วเพิ่นก็บ่สำบายใจเนาะค่ะ บางคอมเมนต์เนาะค่ะ ถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้ เพราะว่าแต่ละเซียนเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้นำตัวเลขเนาะค่ะ คิดค้นซั่วสิเฮ็ดแล้วพี่น้องปวดหัวเพิ่นเอามาแบ่งปันฟรีเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้อ่าต้องการหยังเลยค่ะ แต่บางเทื่อก็อ่าเจอคำเว้าลบๆเพิ่นก็บ่ค่อยสบายใจเนาะค่ะเพิ่นก็คุยกับสาวบ้านนาอยู่สาวบ้านนาแล้วขอโทษเพิ่นไป แล้วก็บอกว่าบ่เป็นหยังจ้าว่าซั่นขอโทษเด้อขอโทษหลายๆแล้วสิบอก เอฟ ซี ให้ว่า ถ้าบ่มักสามารถเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะ เพราะเพิ่นหยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเท่านั้น พี่น้องจ้าเนาะค่ะเนาะค่ะ มักคลิปใดก็ค่อยเบิ่งคันบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านและคอมเมนต์ใดบ่ดีก็อย่าเม่นเด้อพี่น้องค่ะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะค่ะ คิดบวกเข้าไว้ค่ะพลังพลังบวกเข้าไว้ทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงนำละจ้ะ เอาพี่น้องค่ะแต่ก็ไปตามต่อเนาะค่ะสำหรับตัวเลขลุงส่ง เพิ่นได้ส่งมาให้สาวนาต่อต่องวดละเพิ่งมีเวลามาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังกะยังย้ำคือเก่าทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้แน่จ้า เอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากลุงส่งเนาะค่ะ ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า อ่าตัวเลขที่ลุงส่งส่งมาให้สาวบ้านนาเนาะค่ะเนาะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด แนวทางรัฐบาลเด้อค่ะ วิ่งเก้ารองหกจ้าบนล่างเด้อค่ะ สำหรับเลขวิ่งนี่เพื่อนให้เก้าก็หกบนล่างพี่น้อง เลขหลักก็มีศูนย์มีสามมีเจ็ดจ้า จับให้มีศูนย์หกเออศูนย์เก้าหกศูนย์สามเก้าหกสามเจ็ดเก้าและหกเจ็ดจ้า เลขกันเพิ่นมีศูนย์สามเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งเด้อค่ะ กลับไว้นำในเด้อค่ะเลขสามตัวมีศูนย์หกสาม หกศูนย์สามจ้า เนี่ยค่ะลุงส่งเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาให้ปรับแต่วันที่สองเลยพี่น้องแล้วเพิ่นก็นั่นล่ะค่ะไปวางคอมเมนต์สาวบ้านนาก็เลยขอโทษเพิ่นไปก็ขอโทษเพิ่นไปแล้วก็เอาล่ะค่ะก็นั่นล่ะจ้าผู้ใดมักก็ค่อยจัดผู้ใดขัดก็เลื่อนผ่านตามนั้นเนาะค่ะก็ขอบคุญขอบคุณลุงส่งเดี๋ยวจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็ให้เบิ่งสถิติงวดก่อนพร้อมจ้าเบิ่งเนาะค่ะให้เบิ่งสถิติงวดก่อนก่อนจ้าเนี่ยค่ะเข้าแค่เลขวิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นให้สี่หนึ่งออกสี่สองพี่น้องจ้า เอาพี่น้องบ่เป็นหยังสู่ต่อเนาะค่ะเนาะสูตรหวยคำนวณก็ได้จ้ะเอาค่ะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วไปเบิ่งเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดทางลุงส่งจ้า เนี่ยจ้า เลขลุงส่งเนาะค่ะเลขวิ่งเงินแสนเลขวิ่งเพิ่นยังไม่ได้หลุดเด้อพี่น้องก็ยังเดินดีค่ะเพิ่นวิ่งก็ ถือไปที่สี่เนาะวันนี้วิ่งบนล่างเก้ากับหกจ้า เก้ากับหกแข็งๆพี่น้อง เลขหลักก็มีศูนย์มีสามมีเจ็ดเด้อจ้ะแต่เพิ่นจับคู่ให้มีศูนย์เก้า สามเก้า เจ็ดเก้า หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ดจ้ะ ตัวกันคือศูนย์สาม เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดเออเก้าหนึ่งค่ะตามนี้ค่ะ เลขกันเด้อค่ะศูนย์สาม เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่งแต่ว่าเพิ่นเน้นๆให้มีศูนย์เก้า เจ็ดเก้า หกสามเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับเลขสามตัวศูนย์หกสามกับหกศูนย์สามจ้า แคปหน้าจอนำไปเปรียบเทียบพี่น้องจ้ะเลขวิ่งเพิ่นก็ยังเดินดี เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะค่ะงวดเก่ากับงวดใหม่เปรียบเทียบด้วยจ้ะ นี่เด้อพี่น้องเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งละจ้ะ เสียดายพี่น้องหลุดแต้มเดียวเพิ่นให้สี่หนึ่งออกสี่สอง เอาบ่เป็นหยังค่ะหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องมันเป็นสูตรหวยคำนวณจ้า แคปหน้าจอค่ะนำไปลงทุนผู้ใดมักก็จัดโหลดจ้ะ ก็ขอบบุญขอบบุญขอบคุณทั้งลุงส่งเนาะเพิ่นยากหลายปานใดเพิ่นยากขายขายของเพิ่นก็ยังอ่าอุตส่าห์เฮ็ดสูตรหวยคำนวณ ส่งมาฝากมาตอนให้สาวบ้านนามาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง เนาะค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ เลขงามอยู่พี่น้องเลขสามเก้านี่ไปชนกับเลขเอ่อทางเซียนหนองคายเด้ค่ะเพิ่นให้สามเก้าล่าง ศูนย์สามนี่ก็ชนพี่น้อง ก็พิจารณาเบิ่งพี่น้องค่ะ พิจารณาดูค่ะเลขวิ่งเพิ่นกะผู้ใดสายวิ่งกะสามารถจับได้เลยค่ะจับไปวิ่งรูดแต่สาวบ้านนามักเลขเก้าค่ะเลขติดเก้ายังมีเลขติดเก้าอยู่คือเก่า คิดว่าเก้าสิอยู่เบิดปีพี่น้องงวดนี้ปีนี้ พอเป็นปีงูใหญ่เนาะจ้ะ เอาค่ะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อถือปิดกันค่ะมองเห็นจ้ะ หลายๆคนก็ถามหลายๆคลิปจ้ะจ้างเลขผู้ใหญ่ใจดีจังซี่ไหมค่ะ สาวนาลงตั้งต่องวดพุ่นเด้ค่ะ แต่ว่าหลายคนก็ยังถามมาอยู่ สาวนาลงไปแล้วเด้อค่ะ สามารถย้อนดูคลิปได้สำหรับตัวเลขของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์สาวนาจะติดตามเพิ่นค่ะ วันนี้เป็นวันพระเพิ่นอาจจะฝันหรือจังใดก็คอยไปฟังเพิ่นก่อนเนาะค่ะ เพราะว่างวดวังหันเพิ่นฝันได้สี่สองเออสี่สามมันก็หลุดมาสี่สองพี่น้อง มันก็หลุดไปจังซั่นแต่ว่า เอฟ ซี ยังที่อยากให้สาวนาตามเพิ่นอยู่เดี๋ยวสิไปตามให้แต่ว่าก็รอฟังก่อนเด้อค่ะ สิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันหยังบ่ค่ะ แต่คลิปนี้เป็นตัวเลขของลุงส่งค่ะ เลขวิ่งเงินล้านค่ะ แคปหน้าจอจ้า หรือผู้ใดเนาะค่ะมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code เนี่ยค่ะ ที่สามารถปักให้อยู่นี่เป็น ไอ ดี ไลน์ Code ส่วนตัว เนาะค่ะสามารถทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนได้จ้าบ่ว่าจะเป็นตัวเลขความฝัน สูตรหวยคำนวณ หรือเลขมีที่มาหรือว่าเลขบอกบุญก็สามารถทักทายเนาะค่ะมาเว้ามาฝากมาตอนกันได้จ้ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาบนาก็ยังย้ำคือเก่าค่ะ เป็นแค่แนวทาง ไลน์สาบนาเป็นไลน์ส่วนตัวเด้อพี่น้องบ่มีไลน์กลุ่มจ้า ถ้าผู้ใดอยากติดตามตัวเลขก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นบ่มีช่องทางอื่นเด้อค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอฟังให้จบฟังให้เข้าใจพี่น้องจ้าเนาะค่ะบางคนก็ฟังบ่จบเนาะค่ะก็ถามสาบนาก็ย้ำอยู่ในคลิปอยู่ให้ตลอดพี่น้องจ้าว่าฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ทักทายมาได้จ้ะ ก็ตามนี้เลยจ้า บางคนก็ว่าเว้าหลายโพดพะนะ เฮ็ดจังไดพี่น้อง ทางเจ้านายใหญ่เพิ่นกลับมาว่าต้องแปดนาทีขึ้นไปจ้าค่อยสิได้เงินเพิ่นเนาะ นี่ล่ะจ้ะงานแต่ละอย่างแต่ละหน้าถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดจะบ่รู้ว่ามันยากปานใดเนาะค่ะเนาะก็ก็อดสาเบิ่งให้มันจบค่ะ เอาคลิปนี้เป็นตัวเลขลุงส่งเนาะค่ะ เลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะ เงินแสนเงินล้านล่ะจ้ะสาบนาก็ขอพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สุขุสุคนรวยๆปังๆสุขุสุคนเงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ